ในโพรงถ้ำใต้ดินลัศมีเดินกลับมาหาริชีริชีแกล้งหลอกให้เธอกลัวว่าเคยมีคนตกลงมาตายในนี้ลัศมีดูโทรศัพท์บอกว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณริชีถามว่าเธอได้ยินเสียงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือของเขากับจูฮีได้อย่างไรเธอปฏิเสธบอกว่าเธอแค่รู้สึกมีลางสังหรณ์ว่าเขาอาจจะอยู่ที่นี่เธอจึงได้ตามมาดูลัศมีพยายามเดินหาสัญญาณริชีพบว่าจูฮีหายไปจึงเดินออกตามหาลัศมีหันกลับมาพบว่าทั้งคู่หายตัวไปบาวินเดอร์มาหาบ๊อบบี้ที่ลานจอดรถของโรงแรมบอกว่าเขาต้องการฆ่าริชีเขาบอกให้บ๊อบบี้พาเขาไปดูโพรงใต้ดินที่ริชีตกลงไปบ๊อบบี้พาบาวินเดอร์มาที่สนามหญ้าบาวินเดอร์บอกว่าวันนี้ริชีจะต้องตายอายุธเดินคุยโทรศัพท์กับปารีโตสแล้วมาที่นั่นบาวินเดอร์สังเกตเห็นอายุธจึงหันหน้าหนีบ๊อบบี้ตะโกนเรียกให้บาวินเดอร์ไปกับเขาอายุธบอกปารีโตสว่าเขาตรวจสอบทั่วแล้วแต่ไม่พบริชีบ๊อบบี้ยังคงร้องเรียกบาวินเดอร์อายุธเดินเข้ามาใกล้บาวินเดอร์และเดินผ่านไปนีลามคุยกับคาริชมาอยู่ในห้องคีรันมาหานีลามบอกว่าพวกเธอไม่จำเป็นต้องไล่ลัศมีออกไปจากบ้านแต่พวกเธอจะต้องทำให้ลัศมีออกไปจากบ้านของนีลามด้วยตัวเองและศาลจะไม่สามารถทำอะไรได้นีลามไม่เข้าใจคีรันบอกพวกเธอจะต้องหาทางก่อกวนลัศมีเพื่อทำให้ลัศมีออกไปจากบ้านด้วยตัวเองและมันไม่ได้เป็นการขัดคำสั่งของศาลนีลามบอกเธอจะทำให้ลัศมีออกไปจากบ้านของเธอก่อนครบสามเดือนในโพรงถ้ำใต้ดินลัศมีพบจูฮีจูฮีบอกให้ลัศมีดูแมงมุมตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่อยู่บนก้อนหินริชีเดินมาพบพวกเธอลัศมีปัดแมงมุมทิ้งริชีบอกให้ลัศมีอยู่กับจูฮีส่วนเขาจะไปตรวจสอบเพื่อหาทางออกจากที่นี่ลัศมีก็ตอบตกลงริชีก็เดินจากไปลัศมีปลอบให้จูฮีไม่ต้องกลัวเธอสัญญาว่าจะพาจูฮีออกไปจากที่นี่ให้ได้บาวินเดอร์เดินมาที่ปากโพรงใต้ดินเห็นริชียืนอยู่ข้างล่างริชีบอกให้บาวินเดอร์ไปที่รีสอร์ทบอกพนักงานโรงแรมว่าเขาติดอยู่ข้างล่างนี้บาวินเดอร์ปฏิเสธริชีขอร้องบาวินเดอร์บอกว่าเขาจะทำตามที่บาวินเดอร์บอกบาวินเดอร์ก็เคลื่อนก้อนหินมาปิดปากโพรงถ้ำและเดินจากไป วิเรนดามาหานีลามคาริชมาคีรันในห้องบอกว่าพวกเขาจะไปจากที่นี่ในอีกครึ่งชั่วโมงนีลามถามเขาว่าเขาทำอะไรลงไปตอนที่รัศมีทำให้ริชีต้องติดคุกวิเรนดาบอกเขาไม่ได้มองหน้าหรือพูดกับรัศมีเลยนีลามบอกว่ารัศมีเป็นตัวการกินีแต่เขาก็ยังทำตัวดีกับรัศมีคิรันบอกวิเรนดาว่าเธอเห็นด้วยกับนีลามวิเรนดานั้นยังเห็นรัศมีเป็นลูกสะใภ้และเป็นภรรยาของริชีวิเรนดาบอกว่ามันเป็นความจริงคาริชมาบอกพวกเขาต้องไม่ให้ริชีอยู่ใกล้ชิดรัศมีวิเรนดาถามคาริชมาว่าเธอต้องการจะขัดคำสั่งศาลอย่างนั้นหรือคาริชมาบอกว่าวิเรนดายังคงเข้าข้างรัศมีวิเรนดาปฏิเสธบอกว่าพวกเขาไม่ควรจะก่อกวนรัศมีรัศมีต้องการเงินพวกเขาจะให้เงินแก่รัศมีก็แค่นั้นริชีกับรัศมีนั้นโตแล้วและทั้งสองก็รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรพวกเขาเป็นผู้ใหญ่ควรที่จะสนับสนุนเด็กๆวิเรนดาเดินจากไปคีรันถามนีลามว่าตอนนี้พวกเธอควรที่จะทำอย่างไรดีนีลามบอกว่าเธอจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ริชีเป็นอันตราย ในโพรงถ้ำใต้ดินรัศมีพาจูฮีมาหาริชีพบว่าที่ปากโพรงถ้ำมีก้อนหินปิดไว้จูฮีเห็นสิ่งของบางอย่างจึงได้เดินไปดูรัศมีถามริชีว่าปากโพรงถ้ำปิดได้อย่างไรริชีบอกมันเป็นเพราะเธอบาวินเดอร์มาที่นี่เพื่อจะแก้แค้นเขาและดันก้อนหินให้เคลื่อนปิดปากโพรงไว้รัศมีได้ยินก็ตกใจริชีบอกว่าเขาพูดความจริงและเดินตามหาจูฮีรัศมีคิดว่าเธอจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อออกไปจากที่นี่ให้ได้ในโพรงถ้ำใต้ดินจูฮีพบกระป๋องบางอย่างริชีบอกว่ามันเป็นกระป๋องเบียร์และพบเศษแซนด์วิชเขาบอกจูฮีว่าอาจจะมีใครบางคนอยู่ที่นี่ด้วยเขาให้เธอรออยู่ที่นี่และเขาจะไปตรวจสอบรัศมีเดินตามหาริชีกับจูฮีและพบลำธารใต้ดินเธอดีใจวิ่งมาตามหาริชีอายุธอยู่ที่ล็อบบี้ของโรงแรมพยายามโทรหาริชีปาริโตถามอายุธว่าเขาพบริชีแล้วหรือยังอายุธปฏิเสธบอกว่าเขาได้รู้ประวัติของโรงแรมนี้มาปาริโตสบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนโรงแรมแห่งนี้เคยมีเหตุการณ์ดินทรุดตัวลงและร่องรอยยังคงปรากฏอยู่ใกล้ๆกับสนามหญ้าด้านนอกทำให้มันดูเหมือนโพรงน้ำใต้ดินอายุธบอกเขาจะไปตรวจสอบแถวๆนั้น ในโพรงถ้ำใต้ดินลัศมีพาจูฮีมาหาริชีบอกว่าเธอพบลำธารใต้ดินริชีจุดไฟแช็กและใช้มันจุดคบเพลิงเขาแสดงกระป๋องเบียร์กับเศษแซนด์วิชให้ลัศมีดูบอกว่ามีใครบางคนมาที่นี่ลัศมีพาทั้งสองมาที่ลำธารริชีก็เดินสำรวจต้นน้ำพบว่ามันเป็นน้ำตกลัศมีพบช่องที่มีแสงส่องเข้ามาจึงบอกให้จูฮีรออยู่ที่นี่เธอจะไปตรวจสอบดูริชีเดินกลับมาหาลัศมีลัศมีบอกให้เขาดูช่องที่มีแสงส่องผ่านมาริชีไปตรวจสอบดูทั้งสามช่วยกันร้องตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ไม่สำเร็จริชีพยายามใช้ก้อนหินทุบทำลายช่องนั้นเพื่อหาทางออกไปนีลามอยู่ที่ลานจอดรถเป็นกังวลที่โทรติดต่อริชีไม่ได้วิเรนดาปลอบนีลามว่าริชีจะไม่เป็นอะไรคนขับรถขับรถยนต์มาจอดพวกเขาก็ขึ้นรถจากไปในโพรงถ้ำใต้ดินริชีใช้ก้อนหินทุบเพื่อขยายช่องที่มีแสงส่องมาได้สำเร็จเขาช่วยให้จูฮีออกไปก่อนจูฮีดีใจที่เธอออกมาได้สำเร็จลัศมีกำลังจะตามไปแต่ถ้ำสั่นสะเทือนทำให้มีก้อนหินหล่นลงมาปิดช่องทางนั้นไว้ริชีใช้ตัวเองกำบังไม่ให้ก้อนหินหล่นใส่ลัศมีบาเวนเดอร์อยู่สนามหญ้าบอกบ๊อบบี้ว่าถึงเวลาที่เขาจะแก้แค้นริชีแล้วเมื่อริชีตายลัศมีก็ต้องเป็นม่ายและจะถูกขับไล่ออกจากบ้านเธอจะต้องเป็นของเขาในโพรงถ้ำใต้ดินริชีบอกลัศมีว่าจูฮีจะต้องไปบอกให้คนช่วยมาช่วยพวกเขาอย่างแน่นอนแต่พวกเขาจะรอให้คนอื่นมาช่วยไม่ได้พวกเขาจะต้องพยายามทำอะไรสักอย่างลัศมีบอกให้ริชีไม่ต้องทำอะไรเพราะจะทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายกว่าเดิม ริชีพูดถึงการหย่าอีกครั้งบอกว่าเขาเคยคิดว่าเธอเป็นคนดีและกล้าหาญแต่ว่าความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นลัศมีเผลอหลุดปากออกไปว่าเขากำลังมีเคราะห์หนักริชีบอกเขาได้ยินมามากพอแล้วแต่เขาไม่ได้กลัวนีลามต่างหากที่กลัวและนีลามทำให้เขาต้องแต่งงานกับเธอเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เพราะอุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้เขาต้องเผชิญกับอันตรายมากมายแต่เขาก็ยังรอดชีวิตมาได้ลัศมีใช้มือปิดปากเขาเขาก็บอกให้เธอไม่ต้องพูดถึงเรื่องเคราะห์ของเขาอีกริชีหันไปเห็นขวานเล่มหนึ่งจึงหยิบให้ลัศมีดูเขาบอกว่าคงมีคนลืมไว้ที่นี่และมันจะช่วยให้พวกเขาออกไปจากที่นี่ได้ลัศมีบอกให้ริชีอย่าเพิ่งทำอะไร รอคนมาช่วยก่อนเพราะจูฮีออกไปข้างนอกได้แล้วริชีบอกพวกเขารอไม่ได้และพวกเขาต้องทำอะไรสักอย่างที่สามารถทำได้อายุธอยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมยังคงติดต่อริชีไม่ได้จูฮีมาที่นั่นในสภาพเนื้อตัวมอมแมมและร้องขอความช่วยเหลืออายุธถามจูฮีว่าเกิดอะไรขึ้นจูฮีบอกเธอไม่ได้เป็นอะไรยายของจูฮีผ่านมาเห็นจูฮีก็ตกใจถามว่าเกิดอะไรขึ้นจูฮีบอกเธอวิ่งไปเก็บลูกบอลและพลัดตกลงไปในโพรงใต้ดินริชีกับลัศมีพยายามจะช่วยเธอแต่พวกเขากลับพลัดตกลงไปด้วยอายุธได้ยินก็ตกใจปีราโตสบอกพวกเขาจะไปตรวจสอบที่นั่นว่าเกิดอะไรขึ้นในโพรงถ้ำใต้ดินริชีพยายามใช้ขวานเจาะผนังถ้ำและหยุดพักเพราะว่าอากาศร้อนรัศมีใช้ชายสาลีเธอชุบน้ำแล้วนำมาเช็ดหน้าให้ริชีพวกเขาก็สบตากัน